ถูกว่าละเลยเลี้ยงลูกสกปรกเปิดบ้านกาย-ฮารุมีคนใช้ ห้า คน คอยดูแลสามยอดกุมารตอบกลับชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูก เจอดราม่าจนได้สำหรับครอบครัวสุดประกอบของพ่อกายแม่ฮารุที่มีทายาทตัวน้อยด้วยกันถึง สาม คน น้องคิริน น้องไนร่า และน้องเอเดนที่อยู่ในช่วงกำลังน่ารักน่าฟัดเลย แต่ยังไงก็ไม่พ้นเจอดราม่าเข้าจนได้ หลังมีชาวเน็ตเข้ามาต่อว่ากับการเลี้ยงลูกของทั้งสองคนและบอกว่าไม่รักลูกทำเอากายรัชานนท์สุดทนจนต้องอัดคลิปชี้แจงเรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อให้ทำความเข้าใจกับเรื่องนี้และหยุดว่าได้แล้ว โดยหนุ่มกายได้อัดคลิปลง อินสตาแกรมส่วนตัวว่า ตอนแรกกะจะไม่ทำคลิปอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าเห็นคนว่าเยอะเหลือเกิน ผมก็ต้องพูดบ้าง ประเด็นแรกเลยคือประเด็นที่แบบว่าคนเป็นห่วงกัน อันนี้ผมเข้าใจ และผมก็คุยกันแล้วว่าเราจะปรับปรุงกันยังไง แต่มันไม่ได้ปล่อยโอกาสให้คนอยู่ดีๆ ก็เข้ามาว่าวิธีการเลี้ยงลูกของผมหรือว่าบ้านของผม วิธีการเลี้ยงลูกของผมก็คือวิธีการเลี้ยงลูกของผมไม่มีอะไรฟิกหรอกครับ มาบอกว่าผมไม่ให้ลูกกินข้าวให้กินข้าวเองได้ยังไง อ้าว ก็นี่วิธีการเลี้ยงลูกของผม ผมให้เขากินข้าวเอง เขาจะได้ดูแลตัวเองได้ ถึงเวลากินข้าวก็ต้องกิน ถ้าเขาไม่กินเขาก็จะอดกินมื้อนั้นไป ส่วนที่มาว่าที่บ้านผมสกปรกมาก รู้ได้ยังไงว่าบ้านผมสกปรก เป็นแบคทีเรียบ้านผมเหรอถึงรู้ ผมมีพี่เลี้ยงสามคน แม่บ้านหนึ่งคน คนขับรถอีกหนึ่งคน รวมห้าคน ดูแลทำความสะอาด ช่วยดูแลเด็กๆ ไม่มีทางไม่สะอาด บ้านผมสะอาดกว่าหลายบ้าน มาว่าผมเลี้ยงลูกแบบไม่รักลูกให้เดินเท้าเปล่า ผมเลี้ยงแบบให้เขา ผมจะปล่อยต้องการให้เขาเรียนรู้เอง ไม่ใช่เราบอกทุกสิ่งทุกอย่างต้องอุ้มจูงมือทุกสถานการณ์ ผมไม่เลี้ยงแบบนั้น ใครไม่ชอบอย่ามาเลี้ยงลูกแบบผม ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีการถูกต้อง แต่ผมเลี้ยงลูกของผม ผมรู้ว่าลูกผมทำอะไรได้มากแค่ไหน ขอร้องหยุดว่าผมฮารุและวิธีการเลี้ยงลูกของพวกเรา ทางด้านฮารุเผยว่าไม่เคยบอกใครว่าวิธีเลี้ยงลูกแบบบ้านเรามันคือวิธีที่ถูกที่ดี เพราะเลี้ยงลูกไม่มีแบบฉบับตายตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ไม่เคยเปรียบเทียบ บ้านใครบ้านมันถ้าจะเลี้ยงแบบเดียวกันหมดทุกบ้านมันคงไม่มีคำว่าแตกต่างอย่างลงตัว ฮารุเลี้ยงลูกให้ถูกจริตทุกคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เห็นแล้วไม่ชอบใจจะติฮารุด้วยความหวังดีด้วยคำพูดที่กรองมาแล้วอันนั้นพร้อมเปิดใจมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ